หลังจากที่เขายึดอำนาจรัชกาลเจ็ดมาฮะท่านผู้ชมไปดูฮะย้อนดูประวัติย้อนหลังกันได้ครับหลังจากนั้นมีการแย่งชิงอำนาจกันครับหลังจากนั้นมีแต่ไปเอาวังของเอ่อของทรัพย์สินส่วนของพระมหากษัตริย์ของวังนู้นวังนี้ไปขายทอดตลาดนะครับแล้วก็มามามาแย่งกันเป็นใหญ่ฮะ แล้วก็ยิงกันฆ่ากันไปฆ่ากันมาฮะราษฎรได้อะไร ไม่ได้อะไรครับได้แต่มองตาปิบๆไหนบอกว่าประชาธิปไตยไง จนมาหลอกตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้ามาจนถึงปัจจุบันปัจจุบันยังหลอกต่ออีกว่าเฮ้ยมันยังเป็นประชาธิปไตยโดยไม่สมบูรณ์เพราะงั้นต้องล้มล้างสถาบันกษัตริย์ต่อไง นี่ไงฮะ ตอนแรกมันบอกว่า ยึดแล้วมันจะทำได้เลยหกข้อผลสุดท้ายไม่ได้สักข้อ แต่ยังจะยืนกระต่ายขาเดียวเอาอำนาจให้อยู่กับพวกตัวเองให้เต็มที่กว่าเดิมอีก นะครับ อ่ะมาดูข้อสี่ต่อมันต้องได้สักข้อมั่งนะเผื่อมีสักข้อหนึ่งไหนๆที่จะยึดอำนาจจากในหลวงมาได้แล้วข้อสี่ครับเขาบอกว่าให้ราษฎรมีสิทธิเสรีภาพ เสมอกันให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกัน ข้อสี่ฮะท่านผู้ชมครับ นะฮะเขาอ้างว่าเพื่อที่จะให้ราษฎรมีเสมีสิทธิเสรีภาพเสมอภาคกัน นะครับ อ่ะถามคุณมาเลยฮะคุณมาครับ ราษฎรทั้งประเทศเนี่ยได้รับสิทธิเสรีเอ่อได้สิทธิ เสมอภาคกันไหมครับ หลังจากเขายึดอำนาจมาเนี่ยครับคนทั้งประเทศได้สิทธิเสมอภาคกันจริงไหมครับเชิญนะคุณมาครับ
ค่ะ ยิ่งข้อนี้นะคะ ยิ่งไม่มีความเสมอภาคกันเลยค่ะ สิทธิอะไรคะ มีแต่ถูกเขาเอารัดเอาเปรียบค่ะ
ให้ใคร
อย่างคนไทยกับคน คนมุสลิมนี่ต่างกันมากเลยนะคะผอดี เราไม่ได้สิทธิ์เลยอย่างเราจะเรียนหนังสือนี่เขาได้โควต้านะคะ เรียนฟรีไม่ต้องสอบแข่งขัน แต่คนไทยพุทธนี่ไม่ได้โควต้าตรงนี้เลยค่ะ เขาทำไมถึงให้สิทธิมุสลิมมากกว่าคนไทยพุทธล่ะคะ ได้ทำงานได้โควต้าเข้าทำงานข้าราชการด้วย ไปที่ไหนราชการที่ไหนก็จะเห็นแต่คนมุสลิมเนี่ยคลุมหัวเต็มไปหมดเลยค่ะผอดีคะจนแบบตกใจเลยอ่ะอุ้ยนี่ประเทศไทยเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะผอดีคะ เราไม่มีสิทธิ์แบบเขาเลยอ่ะทำไมเขาไม่ให้สิทธิ์คนไทยพุทธบ้างล่ะคะ
อืม
แล้วมันจะเท่าเทียมกันได้ยังไงอ่ะเสมอภาคกันได้ยังไง อันนี้มันไม่เท่าเทียมไม่เสมอภาคกันเลยนะคะ แล้วก็ของเขาอ่ะ ยังนอกจากได้สิทธิ์ตรงนี้ เวลาไปทำฮัจญ์เขาก็ได้งบประมาณไปทำฮัจญ์นะคะ ของเราคนไทยพุทธเราไม่ได้สิทธิ์ที่จะไปสังเวชนียสถานอะไรเราก็ไม่ได้งบประมาณอะไรตรงนี้มาให้เราเลยอ่ะธนาคารอิสลามเขาก็ได้อีกเขาได้สิทธิ์ตั้งหลายอย่างอะค่ะผอดีคะ
อืมครับ
ธนาคารอิสลามเขาก็สามารถที่จะออกได้ตั้งได้แต่เราอยากจะออกธนาคารของคนพุทธบ้างเราก็ไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้แล้วมันจะเท่าเทียมกันเสมอภาคกันได้ยังไงล่ะคะผอดีคะ
อืม
เวลาสร้างมัสยิดเขาก็ได้งบประมาณไปสร้างมัสยิดแต่ของเราเนี่ยสร้างวัดเนี่ยสร้างมาจากแรงศรัทธาของคนพุทธนะคะผอดีคะ
อืม
มันก็ไม่เสมอภาคมันก็ไม่ได้เท่าเทียมกันอีกแล้วค่ะผอดีคะมันหลายๆเรื่องเลยค่ะแล้วเรามีความรู้สึกว่าเราอ่ะถูกเขาเอารัดเอาเปรียบอย่างเดียวเลยอ่ะแล้วมันก็เอารัดเอาเปรียบเรามาตั้งนานแล้วอ่ะ แล้วอย่างนี้เราจะทำยังไงล่ะคะผอดีคะเอาเปรียบเราแล้วออกมายึดอำนาจสถาบันกษัตริย์มาจะให้คนราษฎรมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันแต่กลับกลายเป็นว่าคนพุทธถูกกดขี่ข่มเหงมากขึ้นนะคะผอดีคะ กับคนที่ได้สิทธิ์ตรงนี้กลับกลายเป็นพวกมุสลิมอะค่ะผอดีคะอันนี้มันเอาเปรียบกันมากๆเลยค่ะผอดีคะแค่นี้ค่ะ
เรื่องตาฮาลานเนี่ย คนพุทธได้สิทธิเสมอภาคกันไหมครับเรื่องตาฮาลานเนี่ยครับ
ไม่ได้เลยแล้วแถมเรายังไม่ได้มันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรกับพวกเราคนไทยพุทธเลยนะคะผอดีตาฮาลานเนี่ย เขาก็เหมือนจะฉวยโอกาสกอบโกยผลประโยชน์เข้าหาตัวเขาเองด้วยอะค่ะเอาเปรียบเราเอารัดเอาเปรียบเรา แล้วก็มา อ้างแต่ศาสนาของเขาอะค่ะผอดีคะแล้วทำไมของเราคนไทยพุทธอะทำไมถึงไม่มาช่วยเราบ้างทำไมเราถึงทำแบบเขาบ้างไม่ได้ แล้วทำไมเขาจะทำอะไรจะออกอะไรมามันดูง่ายเหลือเกินทำไมมันทำได้เหลือเกินเพื่อความสงบสุขของเขาเพื่อความสบายใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมไม่คิดถึงคนส่วนใหญ่ของประเทศล่ะคะ ฮาลาลก็ใช้แค่คนกลุ่มหนึ่งแค่คนส่วนน้อยเองแต่ทำไมต้องเอามาใช้กับคนส่วนใหญ่ของประเทศด้วยนะคะจะอ้างเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องอะไรให้เศรษฐกิจเข้าประเทศชาติมันก็ไม่ใช่อะค่ะผอดีคะประเทศชาติของเราก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากตาฮาลาลนะคะมีแต่ต้องเอางบประมาณไปสนับสนุนเขาเอาไปเชียร์ตาฮาลาลอย่างเงี้ยนะคะต้องไปหาลูกค้าให้เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาเป็นเอกชนไม่ใช่เหรอคะผอดีเขาไม่ใช่โครงการของรัฐนะคะแล้วอย่างนี้ยังจะไปรัฐบาลก็ไปสนับสนุนเขาแทนที่จะมาสนับสนับสนุนคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะผอดีคะเขาลืมคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะผอดีเขาคิดถึงแต่คนส่วนน้อยค่ะผอดีคะ